ในส่วนของพื้นที่บ้านท่ามะพร้าวในตำบลคลองพนเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดนะครับค่ายเยาวชนกันมาอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากด้วยสภาวะของโควิดนะครับในวิกฤตต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ห่างหายไปหลายปี นะครับทำให้การกลับเข้ามาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็จากการจัดค่ายในคราวที่แล้วในปีที่แล้วเนี่ย ทางตัวแทนของเทศบาลเองตัวผู้บริหารเองก็ได้มาเห็น นะครับก็เลยได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็จนกระทั่งเป็นที่มาของค่ายที่สองครั้งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับว่าตัวผู้นำเองเนี่ยในชุมชนเองก็ได้มีโอกาส มาทำงานร่วมกันกับทางเทศบาลในการที่จะมาพัฒนาศักยภาพของเยาวชนของตำบลแล้วขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเรื่องสำคัญกว่านั้นคือการที่ผู้ใหญ่ เปิดพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดโอกาส ให้กับเด็กๆเนี่ยลุกขึ้นมานะครับที่จะมาเป็นผู้นำนำพามาซึ่งสุขภาวะ ที่ดีสำหรับคนในตำบลร่วมกัน
หนูมีความกล้าหาญมากขึ้น มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
หนูได้เรียนรู้หลายอย่างเรื่องการวางแผนในการใช้ชีวิต การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากร การการคัดแยกขยะ
หลังจากเราจัดค่ายแล้วครับเรามีการพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเรามีการนัดเด็กมาทำกิจกรรมทุกเดือนครับปัญหาหนึ่งที่ทางเทศบาลและทางชุมชนเห็นร่วมกันก็คือปัญหาเรื่องของการจัดการขยะเราก็ไปติดต่อเทศบาลครับให้เทศบาลเนี่ยมาเป็นวิทยากรช่วยให้ความรู้กับเด็กๆเราพาเด็กๆไปดูงานที่โรงเรียนเทศบาลคลองจีลาสองในเมืองตัวเมืองจังหวัดกระบี่ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลในการทำ Zero Waste ก็คือทำขยะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในโรงเรียน เราพาน้องๆไปดูงานที่บริษัทวงพาณิชย์ให้น้องได้เรียนรู้ว่าขยะนั้นมันมันมีมูลค่าถ้าเขาแยกขยะเป็นเนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าจากขยะนั้นได้ เหล่านี้คือองค์ความรู้ที่น้องๆได้หลังจากที่น้องๆได้มาแล้วเนี่ยน้องๆก็มาลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง
เวลาผมเห็นเพื่อนซัดขยะที่ทิ้งเพี้ยนพลาดผมก็บอกว่าไปคัดแยกขยะนะอย่าทิ้งขยะแบบนี้นะเพราะว่าสงสารคนเก็บอะครับ
ก็ได้ไปบอกพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาแถวแถวบ้านค่ะว่าต้องคัดแยกขยะแบบนั้นแบบนี้คัดแยกแบบไหนค่ะเขาเขาก็ทำตามค่ะ
กับเรื่องขยะเต็มแต่พอพาเด็กไปปั๊บโอ้ขยะ จากที่ว่ามันมาเป็นถุง ถุงแบบตั้งแบบไม่รู้ตะเปะตะปะ พอเด็กไปรณรงค์พ่อแม่ครับพ่อแม่ครับอยากให้ เก็บขยะใส่ถุงดำให้มันเรียบร้อย ปรากฏว่าเขายัดใส่ถุงดำเรียบร้อยเลย
และขณะเดียวกันเมื่อเด็กได้ทดลองลงมือทำผู้ใหญ่นอกนอกเหนือจากการสนับสนุนด้านกำลังใจด้านอะไรแล้วเนี่ยยังลงกำลังกาย ยังลงอาจจะเรียกได้ว่าทรัพยากรที่แต่ละคนมีความรู้ความคิดอะไรต่างๆก็มาช่วยกันกับเด็กๆ
ก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็เลยมองว่าน่าจะมีการจัดให้ครอบคลุมทั้งตำบลคลองพนนะครับเลยหารือกับทางโรงเรียนและก็เมจินว่าทางเทศบาลเนี่ยจะสนับสนุนงบประมาณโดยขอความร่วมมือว่าให้ดึงโรงเรียนทั้งแปดโรงนะครับของรัฐบาลและก็หนึ่งโรงของเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมในการจัดค่ายครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นนี้ซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้ ดำเนินการนะครับจัดสรรงบประมาณนะครับเพื่อมาดำเนินการในพื้นที่นะในการเข้าค่ายสองคืนสามวันให้กับน้องๆหนูๆ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆผมมักจะสนับสนุนนักเรียนอยู่เสมอว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผ่านกระบวนการค่ายมาและผมนึกว่าผมคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเอามาพัฒนากับนักเรียนของเราให้เป็นนักเรียนที่เติบโตขึ้นไปเป็นเยาวชนที่ดีมีคุณภาพต่อไปครับ
ค่ายนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยค่ะทั้งเก้าโรงเรียนในตำบลคลองพนนะคะมาทำความรู้จักกันมาแลกเปลี่ยนและก็ทำกิจกรรมกันนะคะ
ผมได้รับความรู้จากที่นี่ และได้ฝึกความเป็นผู้นำ ได้ฝึกทำงานกันเป็นทีม
เมื่อก่อนหนูไม่กล้าแสดงออกค่ะจับไม้นี่มือสั่นดิกๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ากล้าจับไม้มากขึ้นแล้วค่ะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำ
ผมได้เรียนรู้เรื่องการแยกขยะในกิจฐานกิจกรรมครับขยะมันมีหลายประเภทครับ ถ้าไม่แยกก็ขยะมันก็จะปนกันครับ แล้วก็ขยะอันตรายก็ ต้องแยกไปอีกขยะหนึ่งครับเพราะว่ามันอันตรายครับ
คือเพื่อนเพื่อนในห้องแล้วก็คนรอบตัวหนูคือเขาเป็นคนที่เสพยาเพราะหนูเห็นปัญหาเหล่านี้แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆตัวหนูอยู่เลย หนูเลยอยากมาเข้าค่ายนี้แล้วก็อยากพัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วก็อยากมาเป็นแกนนำค่ะ
วิทยากรและก็ทีมงานทุกคนก็คือช่วยกระตุ้นนักเรียน ให้ กล้าแสดงออกและก็เพิ่มศักยภาพของนักเรียน อันนี้ที่ครูเห็นได้ชัดสำหรับค่ายนี้นะครับ
การทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะครับการทำงานเป็นทีมก่อนที่เขาจะทำงานสิ่งใดเนี่ยเขาต้องรู้จักวางแผนรู้จักการประสานงานการทำงานเป็นทีมความคิดของเขาจะเหมือนกับเป็นความคิดของผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น
หลังจากเข้าค่ายแล้วกลับไปที่โรงเรียนนักเรียนจะ เก่งขึ้นกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็มีภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะแล้วก็จะมีจิตอาสามีน้ำใจ
สิ่งตรงนี้แหละครับที่ว่าผมผมภูมิใจมากที่ที่ที่เราเราช่วยกันทำให้เด็กเกิดสิ่งนี้ นะครับเขากล้าที่จะทำดี นะครับพอกล้าที่จะทำดี เด็กพวกนี้จะเป็นกำลังหลักของ ตำบลคลองพนต่อไป
ผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนเห็นถึงอาจจะเรียกว่าประโยชน์นะครับแล้วก็สิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าทำให้ เด็กและเยาวชนของแต่ละโรงเรียนได้มีโอกาสมาทำงานมาเรียนรู้ร่วมกัน นะครับและจะทำให้เกิดพลังร่วมของคนในตำบล นะครับโดยเฉพาะยิ่งจากเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้แหละครับเพื่อที่จะมุ่งมั่นครับที่จะทำให้ตำบลคลองพนเป็นตำบลที่ทุกๆคนอยากจะเห็น
สิ่งที่เราคาดหวังในโครงการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในตำบลคลองพนในวันนี้ ก็เพื่อจะให้เยาวชนของเราได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องภัยของโทษยาเสพติดและภัยเสี่ยงต่างๆ เพื่อจะไปแนะนำในจุดของเยาวชนกลุ่มอื่นๆที่มีความเสี่ยง
ถ้าเราพัฒนาเยาวชนเหล่านี้ให้เป็นบุคคลที่ดีนะครับ มีคุณภาพนะครับ เป็นพลเมืองที่ดีของท้องถิ่นเนี่ย การพัฒนาด้านอื่นๆเนี่ยผมถือว่าบุคคลเหล่านี้จะเข้ามาช่วยในการพัฒนา
ก็คือถ้าเกิดมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่คนในชุมชนจะมาร่วมร่วมด้วยช่วยกัน มันเลยทำให้พวกเราที่เป็นเด็กรุ่นหลังเนี่ยเห็นว่าอ๋อขนาดรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอ่ะยังมีความช่วยเหลือช่วยเหลือกันในหมู่บ้านไอเราที่เป็นรุ่นหลังอ่ะเราต้องต้องเดินตามร่วมด้วยช่วยกันและหมู่บ้านเราจะเข้มแข็ง
การพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยถ้าเราดึงเด็กเข้าไปอ่ะเด็กคือพลังจุดเล็กๆนะขอแค่กินน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งอ่ะกับการไปเก็บขยะของเขาเขาก็ยอมนะคุณยายลูกหลานจูงมือกันช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านอะไรแบบนี้หนูเชื่อว่ามันมันทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละครับคือภาพที่เราอยากเห็นเป็นพลังความร่วมมือ ระหว่างผู้นำผู้นำชุมชนผู้นำอย่างเป็นทางการแล้วก็อย่างไม่เป็นทางการ นะครับมีโต๊ะอิหม่ามผู้นำทางด้านจิตวิญญาณก็เข้ามามีส่วนร่วมทำให้พวกเราเนี่ย เห็นเลยครับว่าศักยภาพของคนในตำบลคลองพนแห่งนี้เนี่ย มีอย่างมากมายแล้วก็ขณะเดียวกันก็มาร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาชุมชนพัฒนาตำบลของตนเองให้เป็นพื้นที่สุขภาวะเพื่อประโยชน์ของทุกคนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีสุขภาวะทั้งทางด้านกายแล้วก็จิตใจและรวมถึงสภาพสังคมที่ดีขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ